เอาละครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BeeChilling วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเกม Teamfight Tactics Set เจ็ด กันอีกแล้วครับ โดยคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนะนำวิธีเล่น Slowroll ทำสามดาวง่ายๆครับ ซึ่งเนื้อหาการ Slowroll นะครับก็จะแบ่งออกเป็นการเล่นทั้งหมด สาม ตัว คือวิธีการเล่นตัว หนึ่ง บาท ตัว สอง บาท และตัว สาม บาทครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย วิธีเล่นตัว หนึ่ง บาท การเล่นตัว หนึ่ง บาท สาม ดาวนะครับ เราจะไม่มีการอัพเลเวลในช่วงต้นเกมเลยครับ เพราะเราต้องการเก็บเงิน ห้าสิบ บาทให้เร็วที่สุด เพื่อที่เราจะได้มีดอกเบี้ยเงินเก็บ ห้า บาท และตอน สามขีดหนึ่ง เราจะ Pre level ห้า อัตโนมัติ และเรานะครับก็จะเริ่ม roll ให้เหลือ สามสิบสอง บาท เหมือนในคลิปที่เราได้มีการแนะนำเทคนิค Econ และ Level Up แบบละเอียดยิบๆ ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับ ก็กดที่ตัว ไอ มุมบนขวามือได้เลยครับ ซึ่งเทคนิคนี้นะครับเราจะเอามา apply กับการเล่น reroll ด้วย เพราะว่าถ้าเราทำแบบนี้ตอน สามขีดหนึ่ง นะครับ แล้ว roll เหลือ สามสิบสอง บาท ในรอบ สามขีดสอง เนี่ย เราจะกลับมามี สี่สิบ บาท แล้วก็จะกลับมามี ห้าสิบ บาทตอน สามขีดสาม ครับ วิธีนี้นะครับ จะเท่ากับเราเสียแค่ สาม บาท เพื่อที่จะแลกกับการที่เรา roll อยู่ที่ shop level สี่ ได้มากขึ้นครับ ก่อนที่จะไปเลเวลห้า ทำให้เรานะครับทำตัว หนึ่ง ดาว สาม บาทได้เร็ว ไม่เสียเงินเยอะจนเกินไป และเรายังตามเลเวลของคนอื่นได้ทันครับ ถ้าเรายังไม่เจอหลังจาก สามขีดสาม ที่เรากลับมามีเงิน ห้าสิบ บาทแล้ว เราก็เล่น Slowroll ไปเรื่อยครับ โดยเก็บ ห้าสิบ บาทไว้ ส่วนเกินก็ roll จนกว่าตัวที่เราต้องการจะ สาม ดาวครับ ตัว หนึ่ง บาทในเซตเจ็ดนะครับ ที่เราจะเล่นกันก็มี เอสเรียล คาม่า นิเดลี และเซตครับ ต่อมาวิธีเล่นตัว สอง บาท วิธีการนี้นะครับ เราจะไม่ได้เล่นเหมือนตอนหาตัว หนึ่ง บาท สาม ดาวครับ เราจะเล่นอัพเลเวลตามนี้ก็คือตามปกติเนี่ย เราจะอัพเลเวลปกติขึ้น หก ที่ สามขีดสอง ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราอัพตามนี้เนี่ย เงินเราจะมีไม่ถึง ห้าสิบ บาทครับ เราเลยจะเปลี่ยนเป็นอัพเลเวลหก ที่ สามขีดห้า เพื่อที่จะได้มี ห้าสิบ บาท แล้วก็ slow roll เงินส่วนเกินจาก ห้าสิบ บาท ไม่ให้เงินต่ำกว่า ห้าสิบ บาทครับ โดยเราไม่ต้องรีบ roll ครับ เพราะเราอยู่ที่เลเวลหก เป็นเลเวลที่ถึงแพ้ก็ยังเจ็บไม่เยอะ และส่วนใหญ่คนอื่นก็ยังอยู่ที่เลเวลใกล้เคียงกัน คือเลเวลหก และเลเวลเจ็ดครับ ซึ่งผมไม่แนะนำให้ all in ถ้าเราทำ econ เราก็จะพัง ต้องมานั่งเก็บเงินกันใหม่หมดอีกนะครับ ตัว สอง บาทในเซตเจ็ดที่เราจะเล่นกันก็มี นามิ จิง คิตาน่า แล้วก็โยเนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นวิธีเล่นตัว สาม บาท โดยวิธีการเล่นตัว สาม บาทนะครับ เราจะอัพเลเวลเจ็ดที่ สี่ขีดหนึ่ง ตามปกติเลย โดยระหว่างนั้นนะครับ ก็ควรเก็บ win lose streak มาเพื่อที่จะได้มี ห้าสิบ บาท หรือถ้ายังไม่มีเงินถึง ห้าสิบ บาทเนี่ย ก็เก็บให้ครบ ห้าสิบ บาทก่อนครับ แล้วก็ slow roll เงินส่วนเกินจาก ห้าสิบ บาท ไม่ให้เงินต่ำกว่า ห้าสิบ บาทครับ แต่การเล่นหาตัว สาม บาท สาม ดาวเนี่ย ถ้าดวงซวยจริงๆ หลังวงล้อ ห้าขีดห้า ถ้าตัวยังไม่ สาม ดาว ก็ถึงเวลา all in ครับ คือ roll หมดนั่นเองทำให้ตัวที่เราจะเล่นเนี่ยเป็น สาม ดาวครับ เพราะว่าบอร์ดของคู่ต่อสู้คนอื่นเนี่ยเขาไปเลเวลแปดมีตัวครบ มีตัวแพงเล่นกันหมดแล้วครับ และถ้าเรายังแพ้อีกก็จะเจ็บมากๆครับ และตัว สาม บาทที่เราจะเล่นกันในเซตเจ็ดก็มีเยอะมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นไลท์วารัส อลิสเซเวน โอลาฟไดอาน่า วอริแบร์ และก็แอนนิเวียครับ โดยขอเสริมเทคนิคอีกนิดนึงนะครับ ก็คือในเซตเจ็ดเนี้ยจะพิเศษหน่อย คือมีพวกแอสทัลเมื่อเราเปิดคุณสมบัติเนี่ย และเรา roll ถึง shop ที่ ห้า จะทำให้มีโอกาสเจอตัวแอสทัลได้ง่ายขึ้นครับ ก็จะมีเทคนิคในการเล่นก็คือ ถ้ามีคนอื่นเล่นตัวแอสทัลเยอะเนี่ย สัก สาม คนขึ้นไป ก็ roll ก่อนเจอก่อนครับ จะได้ไม่ต้องไปแย่งกับคนอื่น แต่ถ้าคนเล่นน้อยก็ค่อยๆเล่น ค่อยๆ roll ก็ได้ครับ ซึ่งเนื้อหาของคลิปนี้นะครับ จะเป็นการเล่นแบบ Slowroll เพียงเท่านั้น ไม่ใช่การเล่นแบบ hyper roll ก็คือ roll หมดจนเหลือศูนย์บาทนั่นเองครับ ซึ่งการเล่นแบบ hyper roll เนี่ย ผมไม่แนะนำครับ จากที่เล่นมาเล่นเป็น Slowroll ดีกว่า เพราะว่า econ ของเรายังไม่พัง มีเงินอัพเลเวลตามคนอื่นได้ทันครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำวิธีเล่น Slowroll ทำสามดาวง่ายๆครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ในส่วนของคลิปต่อไปนะครับ จะเป็นคลิปวิธีการเล่นต้นเกม ต้นเกมดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับ ถ้าไม่อยากพลาดนะครับ ก็กดติดตามไว้ได้เลย และถ้าชอบคลิปแบบนี้อยากให้ทำคลิปแนะนำแบบนี้บ่อยๆนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่